สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเมื่อวานนี้ข่อยไข้แฮงแฮงค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่ากะดันไปทำงานเด้ ที่ทำงานก็มีคนไข้แฮงคือข่อยอยู่ผู้หนึ่งนะคะ เขาก็มาคือกันนะคะ นั่นแหละ แบบว่าเป็นน้ำมูกย้อยเบิดมื้อเลยนะคะ 2-3 มื้อมานี่นะคะ ก็ปวดหัวก็ยังบ่ทันได้หาย มื้อนี้ข่อยว่าจะกินส้มนะคะ แต่ว่าสีเขียวนี่นะมันส้มแฮงโพด ข่อยก็เลยสิกินสีนี้นะคะ อันนี้นะคงจะบ่ส้มคักนะคะ ค่ะ ก็มีหลายท่านนะคะที่บอกให้ข่อยไปหาหมอ ว่าปล่อยไว้นะมันอาจจะเป็นหลายจั่งซี้นะคะ ทุกคนอยู่ประเทศสวีเดนน่ะ ถ้าเป็นหวัดจั่งซี้ เขาบ่ให้ไปหาหมอค่ะทุกคน นั่นแหละ ท่านปวดหัวเขาก็ให้กินนั่นแต่ยาพารา ยาแก้ปวดซื่อๆนะคะ บ่คือหมอบ้านเฮาเด้ อยู่นี่เขาเป็นใจเย็นใจเย็น เขาสิบ่ ถ้าเฮาน่ะบ่ป่วยแบบหลาย บ่ฉุกเฉินจั่งซี้ เขาก็จะบ่อันนี้ให้เฮานะคะ ไปแต่ละเทื่อนี่ก็เสียเงิน 250 โครนนะคะ เป็นเงินบ้านเฮาก็ 700-800 บาท แต่ว่าก็บ่ได้ยามานำ มีแต่ให้เฮาไปซื้อกินเองซี้นะคะ ก็เขียนใบสั่งให้อยู่ สั่งยา ยาที่ให้ไปซื้อก็มีแต่ยาวิตามินกับยาแก้ปวดนะคะทุกคน นั่นแหละ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่บ่อยากไปหาหมอนะคะ ถ้าบ่ไข้ ถ้าบ่เป็นแฮงอีหลีจั่งซี้นะ แบบว่าอิหยังฉุกเฉินน่ะ ก็บ่อยากไปนะคะทุกคน เพราะไปแล้วก็ได้แต่ยาแก้ปวดมากิน ได้ก็บ่แม่นได้ฟรีเด้ ได้ให้ใบสั่งยาแล้วก็ไปซื้อมากินเองจั่งซี้นะคะ บ่คือบ้านเฮาค่ะทุกคน นี่แหละ แล้วถ้าเป็นหวัดแบบนี้นะ คันโทรไปนัด เขาบ่ให้ไปค่ะ เขาย้านเอาหวัดไปติดเขา เขาให้รักษาอยู่บ้าน นั่นแหละนะคะ นะคะ ตอนแรกข้อยว่าจะตอบคอมเมนต์ FC นะคะทุกคน แต่ว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi น่ะ มันบ่ได้ มันใช้บ่ได้เลย บ่รู้ สงสัยมันจะ อันนี้มันอ่อน ก็เลยเปิดเข้าเน็ต เข้าอัน YouTube บ่ได้นะคะ อัน iPad ข้อย เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่ฝรั่งเบิ่งให้ว่าเป็นนำหยัง แต่มื้อนี้คงจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ พากันมากินอันนี้นะคะทุกคน ก่อนนอน นะคะ ที่ข้อยเคยเว้าให้ทุกคนฟังว่า รัฐบาลประเทศสวีเดนก็ให้ ส่งคู่มือเตรียมพร้อมเตรียมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนั่นแหละ นะคะที่เห็นอยู่การต่อสู้กัน นั่นแหละค่ะก็บ่อยากใช้คำนั้นนะคะเพราะว่า มันเป็นคำที่ YouTube นะห้ามใช้นะคะแล้ว มื้อที่ข้อยเว้านะก็มีคนรายงานไปนะคะว่า ใช้คำนี้แล้วมันก็เป็นคำรุนแรงนะคะนั่นแหละ ข้อยก็เลย จะบ่ใช้คำนี้นะคะทุกคนข้อยกินกับ รสดีนะคะ นะคะกองไว้นี่ก่อน นี่นะคะ คุยกันไป กินส้มไปนำนะคะทุกคน เป็นหวัดรอบนี้ ค่อยปวดหัวปวดหลังเป็นหวัดมานี่ 3-4 เดือนนะคะทุกคนเป็นๆหายๆเป็นๆหายๆแต่บ่เคยหายขาดนะคะ ทุกคน อันนี้พอดี หวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานแต่อันนี้น่ะจะเปรี้ยวอย่างเดียว อันนี้เขาจะปั่นกินน้ำ ที่ ทำงานก็ ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางเต็มร้อยนะคะ เพราะว่า รื้อเบิดทุกหม่องเลยค่ะทุกคน แล้วการรื้อน่ะก็ใช้เวลาจัดเรียง สินค้าที่ทางศูนย์ใหญ่น่ะ ออกแบบให้จั่งซี้นะคะเพื่อความ ง่ายดายเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าที่จะหาสินค้าจั่งซี้นะคะทุกคนก็เฮ็ดไปตาม แผนของเขานะคะ แต่ลูกค้า เขามาเห็น ลูกค้าก็ชมนะคะว่าร้าน สวยงามร้านดูมีระเบียบ สวยงามกว่าเก่าด้วยนะคะ แต่ก่อนเถ้าแก่เก่าน่ะ ก็บ่แม่นบ่มีระเบียบมีระเบียบอยู่แต่ว่าของเยอะนะคะพอของเยอะแล้วสินค้าตัวเล็กๆน้อยๆเราก็จะห้อยไว้นำมุมนั้นมุมนี้จั่งซี้นะคะทุกคนมันเลยดูบ่สวยงาม ทุกคน ว่าบ่เปรี้ยวก็เปรี้ยวแน่เยอะ เจ้าว่าข้อยสิกินเบิดบ่เนี่ยหน่วยบักใหญ่เนี่ย แล้วข้อยกินข้าวกับ อ่อมปลาแซลมอนที่ข้อย เฮ็ดตั้งแต่มื้อ วันจันทร์ มื้อนี้วันพุธนะคะกิน3มื้อเลยจันทร์อังคารพุธ เพราะว่าหม้อใหญ่นะคะแล้วข้อยกินคนเดียวพ่อใหญ่เลาก็บ่กิน ปลาแซลมอนแล้วว่ามัน ขาวแฮง ทุกคน ลองน้ำหมากข่อยมา มันลึก เนี่ยลึก เพราะว่าอายุ50กว่าแล้วมันจะลึก แต่คนอื่นเขามีร่องน้ำหมากคือข่อยบ่ <laughs> ข่อยก็ร่องใหญ่แท้ ร่องลึกนะคะทุกคน อาทิตย์นี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ไปทำงานพิเศษ2มื้อแล้วค่ะบ้านกับมื้อนี้ มื้ออื่นเราก็ไปหาหมอตาแล้วนะคะ แบบว่าตาปลอมแล้วน่ะ มันจะปิ้นอยู่ตลอดเวลาเวลาที่เราคันสิแล้วเราก็จะลง เคลียร์ขี้ตาแนงสิมันก็จะปิ้นเลยนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็เลยหมอก็เลยนัดให้เราน่ะไปเบิ่งเราอาจจะเฮ็ดอันใหม่ให้เราอีกนะคะว่ามันเป็นพลาสติกอันนึงน่ะตกแตกค่ะทุกคนมันหลุด แล้วก็แตกนะคะ แล้วตอนนี้ก็มี2อันแล้วค่ะแต่ว่าอันนึงมันจะรู้สึกว่าใหญ่ นะคะ ทุกคนคิดคือข่อยบ่ บางครั้ง ข่อยก็คิดว่า คนเฮานี่เกิดมาเฮ็ดหยัง <laughs> เกิดมาแล้วก็ มาดิ้นรนหากิน หาอยาก นะคะ เกิดมาแล้วก็ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแล้วก็ไข้แล้วก็ สูญหายตายจากกันไปจังซี่นะคะทุกคน สรุปจักว่าสิให้เกิดมาเฮ็ดหยังก็คือไปนะคะบางมื้อ เบื่อโลก <laughs> เบื่อโลกมนุษย์ ตื่นขึ้นมา ก็เฮ็ดแต่แนวเก่า ไปทำงานกลับมา มาบ้าน กินแล้วก็นอน ตื่นขึ้นไปทำงานกลับมาบ้าน กินแล้วก็นอน นะคะ นั่นแหละ ช่วงนี้ ทั้ง ทวีปยุโรป ก็ พากันแบบว่า ก็เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละค่ะ แต่ว่ารัฐบาลของสวีเดน เพิ่นก็บ่ให้ประชาชนน่ะตื่นตระหนกนะคะ ให้ อยู่ในความพร้อม เตรียมความพร้อม <laughs> เรื่องอาหารการกิน หรือเรื่องถ้ามีหยังเกิดขึ้นจั่งซี้ก็ต้อง รู้จักวิธีการเอาตัวรอดอิหยังซี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นอีหลีจั่งซี้ไฟฟ้าอิหยังซี้จะต้องดับนะคะ อาจจะ เตรียมเกี่ยวกับไฟฉาย แบตเตอรี่อิหยังประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ พ่อใหญ่เลาก็บอกว่า เขาก็มีห้องใต้ดินอยู่ก็ไปมุดอยู่ห้องใต้ดิน <laughs> เว้าไปนะคะ เว้าไปโสไปซื่อๆนี่ล่ะ ก็ขอภาวนาอย่า เกิดขึ้นร้ายแรงนะคะ ทุกคน กินกับ อันนี้แซ่บๆเด้ พอดี รสดีไหม ตามปกติแล้วข้อยบ่ค่อยได้ใส่รสดีเด้อค่ะ เพราะว่าข้อยจะทำต้มทำแกงน่ะข้อยบ่ใส่รสดีเลย แต่ก่อนน่ะใส่ เดี๋ยวนี้น่ะข้อยบ่ใส่ เพราะว่าข้อยปลาร้าเราก็นัวอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย น้ำปลาเท่านั้นน่ะค่ะ แต่รสดีน่ะบ่ได้ใส่ วันนี้ก็กินนะหมากอันนี้ทุกคน ผักพับนั่นแหละเขาก็มันก็ช้ำแน่เขาก็คัดออกแล้วค่ะ แต่ว่าก็ดีดีแซ่บแซ่บข้อยมักมักทุกคน <laughs> หวานแห่งหวานโพดหมากอันนี้ข้อยมักคักเมื่อคืนนี่ก็กินไปตั้งหลายหน่วยแซ่บแซ่บเนี่ยกุดกุดอยู่เป็นน้ำมูกที่ย่อยค่ะทุกคนทุกคนมื้อนี้ข้อยก็บ่มีหยังมารายงานมาเว้าให้ฟังดอกค่ะ แค่อยากที่จะมาทักทายก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็บ่ได้ทำคลิปมาทักทายนะคะมีเรื่องหนึ่งที่จะเว้านะคะ คือมี FC หลายท่านอยู่นะคะ ที่ตำหนิเรื่องพ่อใหญ่ฝรั่งกินข้าวเสียงดังนะคะ นั่นแหละ แล้วข้อยก็เลยมาเอามาเป็นหัวข้อ แต่ข้อยก็บ่ได้เว้าบ่ได้อธิบายในคลิปนะคะ นั่นล่ะค่ะว่าทำไมเคี้ยวอาหารเสียงดัง อย่างนั้นอย่างนี้หลายอยู่นะคะทุกคน หลายหลายคนที่เขียนนะคะ แต่ว่าข้อยอ่านแล้วข้อยก็ลบออกนะคะ ในความรู้สึกของข้อย ข้อยว่าบ่ว่าไผจะกินข้าวเสียงดังหรือบ่มีเสียง ก็บ่สมควรที่จะมาตำหนิกันนะคะ นั่นก็เพราะว่ามันเป็นนิสัยของเขา เขาคงจะแก้บ่ได้นะคะ ข้อยเคยเว้าเลาฟังอยู่ว่ามี FC ตั้งหลายปีแล้วค่ะ ปีกายปีก่อนนี่แหละ ก็มีคนน่ะทักคือกัน ก็เลยว่า FC ว่าเจ้ากินข้าวเสียงดัง คนไทยถ้ากินข้าวเสียงดัง เขาจะว่าบ่มีมารยาทในโต๊ะอาหาร ข้อยว่าจั่งซี้ ลาวก็ว่าลาวเป็นแบบนี้มาแต่ใดนะคะ นั่นแหละ ข้อยก็เว้าให้ลาวฟังซื่อๆ แต่ก่อนน่ะ นั่นแหละ แต่ก็ยังมีคนมาว่าอีกนะคะ แล้วก็ว่าหลายครั้งพร้อม เวลาที่มาเบิ่ง แล้วข้อยก็คิดว่าเขาบ่แม่น FC ดอกค่ะ เขาก็เป็นคนมาเบิ่งผ่านไปผ่านมาซื่อๆ จั่งซี้นะคะ แต่ข้อยอยากที่จะบอกว่าคนที่บ่มีมารยาทน่ะ บ่แม่นคนกินข้าวเสียงดัง แต่เป็นคนที่คอมเมนต์ว่าให้คนนี่แหละค่ะ คือบ่มีมารยาท เขาน่ะอาจจะแบบว่ามันเป็นนิสัยเขาแล้วนะคะ เขาอาจจะเคยที่จะพยายามที่จะกินบ่ให้มีเสียง แต่ว่ามันก็มีคือเก่า เพราะมันเป็นนิสัยของเขาแล้วจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ ข้อยก็เลยอยากฝากนะคะว่าควรจะคอมเมนต์ด้วยมารยาทดีกว่านะคะ นี่แหละค่ะ ข้อยก็เลย <laughs> ข้อยน่ะแบบ ข้อยน่ะอยู่กับพ่อใหญ่ ข้อยก็บ่ได้แคร์ว่าลาวจะกินเสียงดังหรือบ่กินเสียงดัง เพราะว่าในครอบครัวข้อยก็มีพี่ชายข้อยคนหนึ่งที่กินข้าวมีเสียงคือกัน เวลาที่ถามว่าคือบ่งับปากเวลากินข้าวมันค่อยบ่มีเสียง ลาวก็ว่ามันบ่แซ่บ มันแบบว่าเพิ่นบ่งึดน่ะ อ้ายข้อยน่ะค่ะ ว่าลาวเป็นแบบนี้มาแต่ใด ลาวจะมาเปลี่ยน ลาวบ่เปลี่ยน ผู้ใดบ่อยากกินร่วมก็บ่ต้องกิน ลาวก็ว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ ข้อยก็ว่ามันเป็นนิสัยของไผของมันน่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ข้อยก็เลยคิดว่าคนที่กินข้าวเสียงดังนะ บ่แม่นว่าเขาเสียมารยาทนะคะ เพราะว่าเขาก็กินอยู่บ้านเขานะคะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งก็อยู่บ้านเขานะคะ นั่นแหละ คนที่เสียมารยาทก็คือคนคอมเมนต์ <laughs> มากกว่านะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่พยายาม เข้าใจพ่อใหญ่ฝรั่ง แล้วก็เข้าใจข้อยนะคะ หลายๆ ท่านนะคะ ที่เขียนให้กำลังใจข้อย ข้อยก็ซาบซึ้งนะคะ ข้อยอ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละค่ะ บางที แต่ว่าข้อยก็บ่ได้เขียนตอบในคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าข้อยคิดว่าข้อยก็จะพยายามที่จะเอามาตอบทำคลิปนะคะ แต่มื้อนี้ว่าจะทำคลิปนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าอินเทอร์เน็ตนะ นี่ค่ะทุกคน อินเทอร์เน็ตสงสัยว่ามันจะมีปัญหา อันนี้อินเทอร์เน็ตน้อยนะคะ เชื่อมต่อใส่เครื่องนี่นะคะ แต่ว่ามันก็เปิดยูทูบบ่ได้นะคะ นั่นแหละ ก็เลยบ่ได้อ่านคอมเมนต์ ก็มีหลายคอมเมนต์นะคะ ที่บ่ได้อ่านสองสามคลิปที่ผ่านมาที่บ่ได้มาเว้านะคะ จั่งใดก็อย่าลืมมาดามบ้านนอกนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะร่างกายบ่แข็งแรง บ่ค่อยสำบาย แต่ก็คิดฮอดเอฟซีทุกคนคือเก่านะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่ง ก่อนจะจากกัน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย